สวัสดีค่ะนักเรียน teacher ชื่อนิชาบุญประเสริฐค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอการเรียนการสอนในครั้งนี้ เป็นของวิชาคีย์บอร์ด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เกรด สี่ และ Year สี่ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน teacher ขอทบทวน Finger Number หรือเลขนิ้วที่เราใช้สำหรับการเล่นคีย์บอร์ดกันนะคะ สำหรับนิ้วแรกนะคะ นิ้วหัวแม่มือหรือนิ้วโป้ง คือนิ้วที่หนึ่ง นิ้วชี้คือนิ้วที่สอง นิ้วกลางคือนิ้วที่สาม นิ้วนางคือนิ้วที่สี่ และนิ้วก้อยคือนิ้วที่ห้าค่ะ การ warm up นะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการ warm up scale C major scale นะคะ เริ่มต้นที่มือขวานะคะ ให้นักเรียนเอามือขวาวางที่ ซี สาม ค่ะ ถ้านักเรียนคนไหนหา ซี สาม ไม่เจอ ให้นักเรียนสังเกตลิ่มคีย์สีดำสองอันนะคะ โดยที่เราจะเริ่มหา ซี สาม ก็คือลิ่มสีดำอันที่สามนะคะ โดยเริ่มจากฝั่งซ้ายมือ สองอันแรกเป็นอันคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง และคู่ที่สามนะคะ นิ้วโป้งของเราจะอยู่ที่ลิ่มสีขาวนะคะ ซึ่งเป็นตัวโด ซี สาม หรือเรียกว่าโด middle C คือเสียงนี้ค่ะ แต่สำหรับนักเรียนคนไหนที่ใช้เปียโนที่เป็นเปียโน upright เปียโนจริง หรือเปียโนไฟฟ้านะคะ ตัวโด middle C นี้จะไม่ได้อยู่ที่ ซี สาม ค่ะ จะอยู่ที่ ซี สี่ ก็ให้นักเรียนทำวิธีการเดียวกันก็คือหาสีดำสองอันทั้งหมด สี่ คู่นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่ม warm up scale นะคะ ด้วยมือขวาก่อนนะคะ เตรียมตัวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นิ้วที่หนึ่ง นิ้วสอง นิ้วสาม หมุนนิ้วโป้งหรือนิ้วหนึ่งค่ะ นิ้วสอง นิ้วสาม นิ้วสี่ และนิ้วห้า เราจะไล่กลับนะคะ เริ่มที่นิ้วห้าค่ะ นิ้วสี่ นิ้วสาม นิ้วสอง นิ้วหนึ่ง เสร็จแล้วเอานิ้วสามนะคะ หมุนมาด้านหน้าค่ะ นิ้วสอง ต่อไปนะคะจะเป็นการ warm up นะคะ สเกล C major scale ที่มือซ้ายนะคะ โดยที่จะให้นักเรียนนำนิ้วก้อยนะคะ มือซ้ายวางที่ ซี สอง ค่ะ ก็คือหาลิ่มนะคะ หาคู่สีดำนะคะ ลิ่มสีดำคู่ที่หนึ่งและคู่ที่สองนะคะ ก็จะได้ตัวโดนะคะ ตัวโดที่เป็นเสียงต่ำนะคะของมือซ้ายนะคะ เสียงนี้ค่ะ สำหรับนักเรียนที่ใช้เปียโน upright นะคะ เปียโนจริงนะคะ หรือเปียโนไฟฟ้าที่มีลิ่มกดยาวๆนะคะ แปดสิบแปด คีย์นะคะ นักเรียนจะได้เป็นตัวโด ซี สาม แทนนะคะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราจะเริ่มที่ตัวละสี่จังหวะเหมือนมือขวาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เตรียมตัวนะคะ จะเริ่มจากนิ้วก้อยนิ้วห้าก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นิ้วห้า นิ้วสี่ นิ้วสาม นิ้วสอง นิ้วหนึ่ง ต่อไปนิ้วสามหมุนมาข้างหน้า นิ้วสอง นิ้วหนึ่ง กดนิ้วหนึ่งซ้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ ขากลับ นิ้วสอง นิ้วสาม นำนิ้วหนึ่งหมุนอ้อมด้านหลังค่ะ ต่อไปเป็นนิ้วที่สองค่ะ นิ้วสาม นิ้วสี่ นิ้วห้า ต่อไปนะคะ เราจะเล่นรวมกันสองมือเลยนะคะ โดยให้นักเรียนวางมือทั้งมือซ้ายมือขวานะคะ ที่ตำแหน่งเดิมที่เราเล่นทีละมือเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราจะเริ่มต้นที่ตัวละสี่จังหวะค่ะ เตรียมตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มือขวาหมุนนิ้วหนึ่งค่ะ มือซ้ายหมุนนิ้วสามค่ะ กดตัวโดสูงซ้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ ไล่กลับ นิ้วหนึ่งมือซ้ายหมุนอ้อมด้านหลังค่ะ มือขวานิ้วสามค่ะ หมุนมาข้างหน้า และจบด้วยนิ้วห้ากับนิ้วหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวละสองจังหวะสองมือเลยค่ะ วางมือตำแหน่งเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง หมุนมือขวาค่ะ หมุนมือซ้าย ต่อไปค่ะ จะเป็นตัวละหนึ่งจังหวะค่ะ สองมือรวมกันเหมือนเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ Teacher นิชาขออีกครั้งนะคะ เตรียมตัวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบฝึกหัดแรกที่เราจะเรียนกันในเทอมนี้นะคะ คือแบบฝึกหัดข้อที่แปดค่ะ อยู่ที่หน้าสาม โดยที่เราจะเริ่มเรียนจากมือขวากันก่อน และจะเริ่มเรียนทีละหนึ่งห้องกันก่อนนะคะ ห้องที่หนึ่ง โน้ตตัวแรกคือตัวโด ตัวโดนี้นะคะ จะไม่ใช่ตัวโด middle C หรือตัวโดที่อยู่ ซี สาม แต่จะเป็นตัวโดเสียงสูงที่อยู่ที่ ซี สี่ ค่ะให้นักเรียนนำนิ้วโป้งหรือนิ้วหนึ่งนะคะ วางที่ตัวโด ซี สี่ ค่ะ ซึ่งจะได้เสียงนี้ โน้ตตัวที่สอง โน้ตตัวมีค่ะ ใช้นิ้วสาม โน้ตตัวที่สาม ตัวซอนใช้นิ้วห้า และตัวสุดท้ายของห้องที่หนึ่ง คือโน้ตตัวฟาใช้นิ้วสี่ค่ะ อีกครั้งนะคะ นิ้วหนึ่ง นิ้วสาม นิ้วห้า นิ้วสี่ เมื่อเราเล่นติดกันจะได้ทำนองแบบนี้ค่ะ หนึ่ง สาม ห้า สี่ คราวนี้ให้นักเรียนเล่นตาม teacher นะคะ teacher จะนับจังหวะก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ เริ่มค่ะ หนึ่ง สาม ห้า สี่ รอบต่อไป teacher จะร้องเป็นตัวโน้ตนะคะ เตรียมตัวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โด มี โซ ฟา อีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โด มี โซ ฟา ต่อมาห้องที่สองค่ะ โน้ตตัวแรกโน้ตตัวมีใช้นิ้วสาม ตัวที่สองตัวซอนใช้นิ้วห้า ตัวที่สามตัวฟานิ้วสี่ ตัวสุดท้ายของห้องที่สองตัวเรใช้นิ้วสอง ทวนเลขนิ้วอีกครั้งนะคะ สาม ห้า สี่ สอง ห้องที่สองเล่นติดกันจะได้ทำนองแบบนี้ค่ะ สาม ห้า สี่ สอง คราวนี้นักเรียนเล่นตาม teacher นะคะ รอบนี้ teacher จะพูดเป็นเลขนิ้วค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม ห้า สี่ สอง อีกครั้งนะคะ แต่คราวนี้จะร้องเป็นชื่อโน้ตค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มี โซ ฟา เร อีกครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มี โซ ฟา เร คราวนี้เราจะเล่นห้องที่หนึ่งและห้องที่สองรวมกันค่ะ สองรอบนะคะ รอบแรก teacher จะพูดเป็นเลขนิ้ว รอบที่สอง teacher จะพูดเป็นชื่อโน้ตค่ะ เตรียมตัวนะคะ สองรอบติดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สาม ห้า สี่ สาม ห้า สี่ สอง โด มี โซ ฟา มี โซ ฟา เร อีกครั้งนะคะ เหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สาม ห้า สี่ สาม ห้า สี่ สอง โด มี โซ ฟา มี โซ ฟา เร ต่อไปเป็นห้องที่สามค่ะ ห้องที่สามนี้นะคะ ถ้านักเรียนสังเกตโน้ตดีๆแล้ว จะเหมือนกับห้องที่หนึ่งค่ะ เล่นแบบนี้ค่ะ หนึ่ง สาม ห้า สี่ เหมือนห้องที่หนึ่งเป๊ะเลยใช่ไหมคะ อีกครั้งนะคะ หนึ่ง สาม ห้า สี่ คราวนี้เรานำห้องที่หนึ่ง ห้องที่สอง ห้องที่สาม มาเล่นรวมกันค่ะ สองรอบติดค่ะ รอบแรกจะพูดเป็นเลขนิ้ว รอบที่สองจะพูดเป็นชื่อโน้ตค่ะ เตรียมตัวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สาม ห้า สี่ สาม ห้า สี่ สอง หนึ่ง สาม ห้า สี่ โด มี โซ ฟา มี โซ ฟา เร โด มี โซ ฟา และเราก็มาถึงห้องสุดท้ายกันแล้วนะคะ ห้องสุดท้ายนี้นะคะ จะเริ่มต้นด้วยโน้ตตัวมีค่ะ ใช้นิ้วสาม ถัดมาโน้ตตัวฟา นิ้วสี่ ถัดมาตัวเร นิ้วสอง และตัวสุดท้ายตัวโด นิ้วหนึ่งค่ะ ฟังอีกครั้งนะคะ สาม สี่ สอง หนึ่ง นักเรียนเล่นตาม teacher ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สี่ สอง หนึ่ง อีกรอบนะคะ รอบนี้จะพูดเป็นชื่อโน้ตค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มี ฟา เร โด คราวนี้เราจะมาเล่นตั้งแต่ต้นจนจบพร้อมกันหนึ่งรอบค่ะ รอบนี้ teacher จะพูดเป็นเลขนิ้ว วางมือเลยนะคะ เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สาม ห้า สี่ สาม ห้า สี่ สอง หนึ่ง สาม ห้า สี่ สาม สี่ สอง หนึ่ง ตามทันไหมคะ อีกรอบหนึ่งดีกว่าค่ะ เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สาม ห้า สี่ สาม ห้า สี่ สอง หนึ่ง สาม ห้า สี่ สาม สี่ สอง หนึ่ง รอบนี้เรามาร้องเป็นชื่อโน้ตกันค่ะ เตรียมตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โด มี โซ ฟา มี โซ ฟา เร โด มี โซ ฟา มี ฟา เร โด สำหรับคลิปวิดีโอการเรียนการสอนวิชาคีย์บอร์ดในวันนี้ก็จบลงแล้ว teacher หวังว่านักเรียนจะสามารถนำความรู้ที่ได้รับนำมาใช้ได้จริงกันนะคะ และอย่าลืมแบ่งเวลาฝึกซ้อมกันด้วยค่ะ แล้ววันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ